นเหรอ
เออมันปวดฟันแล้วเอา เอาไปเอายางไปยัดมันก็
อ๋อ เอาเอาใบมันหรือเอาอะไรอ่ะ
เออ
ถ่ายให้เพื่อนๆดู มันมีหนามเหรอป้า
ฮะ
ไอ้ที่มีหนามนี่คืออะไรอ่ะ
เออน่ะใช่
อ๋อ ที่เขาอ่านะคะ นั่นคือ
แต่รู้มันเป็นยาแก้ปวดฟัน
อ่า เวลาปวดฟันก็จะเอามาอุดนะคะ ต้นนั้นนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ พาชมสวนหย่อมนะคะ สวนหย่อมค่ะ สวนหย่อม บ้านป้า สมุนไพร
ชื่อต้นอะไรมันก็ไปถามนางตุ้ยนี่
อ๋อ
นั่นต้น แก้ปวดฟัน
แค่ปวดฟันเนาะ ก็แสดงว่าหนูก็เข้าใจผิดมาตลอดสิ อืม พืชมงคลนะคะเนี่ยก็
ใส่ใบเตย
ไหนนะ เศรษฐีเงินขอดนะ ค่ะ เศรษฐีเงินขอด สมุนไพรโบราณค่ะ นี่ก็สมุนไพรเนาะ เขาบอกว่า อ่า กิน ต้นมะนาวก็มี โอ้ยเหมียวเหมียว เหมียวเหมียวก็มาด้วย เหมียวเหมียวไปไหนเอ่ย อ้าวไปแล้ว ไปแล้ว นะคะ นั่นคือ
แต่รู้มันเป็นยาแก้ปวดฟัน
อ่า เวลาปวดฟันก็จะเอามาอุดนะคะ ต้นนั้นนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เนี่ยคือ เอาไปต้มกิน เนาะ ใครเป็น อ่า เกี่ยวกับไตเนาะ ต้มกิน รักษาเบื้องต้นหลายเที่ยวแล้วไม่เคย ไม่เคยเดินมาดูแล้วค่ะ อันนี้คือน่าจะเป็นดอกแก้ว ดอกแก้ว ตรงนี้ก็จะเป็น เนี่ยคือ เอาไปต้มกิน เนาะ ใครเป็น อ่า เกี่ยวกับไตเนาะ ต้มกิน รักษาเบื้องต้น อะไรนะ เกี่ยวกับมะเร็งเนี่ยมั้ง อ๋อ เป็นยาสมุนไพรฟันเหรอ
เออมันปวดฟันแล้วเอา เอาไปเอายางไปยัดมันก็
อ๋อ เอาเอาใบมันหรือเอาอะไรอ่ะ
เออ
คลิปนี้ก็ ยาว สามนาที ภาพรวมค่ะเพื่อนๆ ภาพรวมนะคะ ถ่ายให้เพื่อนๆดู มันมีหนามเหรอป้า
ฮะ
ไอ้ที่มีหนามนี่คืออะไรอ่ะ
เออน่ะใช่
อ๋อ ที่เขาอ่า
ชื่อต้นอะไรมันก็ไปถามนางตุ้ยนี่
อ๋อ
นั่นต้น แก้ปวดฟัน
แค่ปวดฟันเนาะ ก็แสดงว่าหนูก็เข้าใจผิดมาตลอดสิ ชื่อของเขาคือหนวดฤาษีอ่ะ
ล้างล้างไต ต้มสูงอ่ะ
เออ เออ แต่ชื่อของเขาชื่อหนวดฤาษี อันนี้คือฟ้าทลายโจรเนาะ ถ่ายให้เพื่อนๆดู มันมีหนามเหรอป้า
ฮะ
ไอ้ที่มีหนามนี่คืออะไรอ่ะ
เออน่ะใช่
อ๋อ ที่เขาอ่า ชะพูค่ะ ต้นนะคะ
ล้างไต
อ่าดูแลดูแลตัวเองเบื้องต้นไม่ใช่รักษาเบื้องต้นดูแลตัวเองเบื้องต้นนะคะ ก็ อืมพืชมงคลนะคะเนี่ยก็
ใส่ใบเตย
อะไรนะเศรษฐีเงินขอดนะ ค่ะเศรษฐีเงินขอดต้น จ้ะใบชะพูเนาะ ปลูกแค่พอกิน
ปูแก้ ตะปูก็แก้ เบาหวาน
อันนี้ก็สาวน้อยปรับถ่ายให้เพื่อนๆดู มันมีหนามเหรอป้า
ฮะ
ไอ้ที่มีหนามนี่คืออะไรอ่ะ
เออน่ะใช่
อ๋อที่เขาอ่า สมุนไพรเนาะ สวนหย่อมค่ะสวนหย่อมสวนหย่อมของป้ามีนิดเดียว ชะพูค่ะ อืมพืชมงคลนะคะเนี่ยก็
ใส่ใบเตย
อะไรนะเศรษฐีเงินขอดนะ ค่ะเศรษฐีเงินขอด เข้าไปแล้วก็อาการของ โรคภัยก็จะดีขึ้นค่ะ เกี่ยวกับ ต้นมะนาวก็มีโอ้ยเหมียวเหมียว เหมียวเหมียวก็มาด้วย เหมียวเหมียวไปไหนเอ่ยอ้าวไปแล้วไปแล้ว สมุนไพรโบราณค่ะ นี่ก็สมุนไพรนะ เขาบอกว่าอ่า กิน ชื่อของเขาคือหนวดฤาษีอ่ะ
ล้างล้างไต ต้มสูงอ่ะ
เออ เออแต่ชื่อของเขาชื่อหนวดฤาษี อันนี้คือฟ้าทลายโจรเนาะเอาไปต้มกินนะนะ ใช่ป่ะ เอาไปต้มกิน กระจุ้มกระจิ้ม ชะพูสองสาม สวัสดีค่ะต้นนะคะ
ล้างไต
อ่าดูแลดูแลตัวเองเบื้องต้นไม่ใช่รักษาเบื้องต้นดูแลตัวเองเบื้องต้นนะคะ ก็ ต้นหูเสือเหรอป้า
เออ
หูเสือเนี่ยเนาะ
หูเสือแล้วต้นต้นสูงนั่นต้นยาไต
อ่า
เอามาทิ้งไว้
สวัสดีค่ะ เข้าไปแล้วก็อาการของ โรคภัยก็จะดีขึ้นค่ะ เกี่ยวกับ
ชื่อต้นอะไรมันก็ไปถามนางตุ้ย
อ๋อ
อันนั้นต้น แก้ปวดฟัน
แค่ปวดฟันเนาะก็แสดงว่าหนูก็เข้าใจผิดมาตลอดสิ สวัสดีค่ะชื่อของเขาคือหนวดฤาษีอ่ะ
ล้างล้างไต ต้มสูงอ่ะ
เออ เออแต่ชื่อของเขาชื่อหนวดฤาษี อันนี้คือฟ้าทลายโจรเนาะ ชะพูค่ะ สมุนไพรเนาะ สวนหย่อมค่ะสวนหย่อมสวนหย่อมของป้ามีนิดเดียว ชื่อของเขาคือหนวดฤาษีอ่ะ
ล้างล้างไต ต้มสูงอ่ะ
เออ เออแต่ชื่อของเขาชื่อหนวดฤาษี อันนี้คือฟ้าทลายโจรเนาะ ต้นมะนาวก็มีโอ้ยเหมียวเหมียว เหมียวเหมียวก็มาด้วย เหมียวเหมียวไปไหนเอ่ยอ้าวไปแล้วไปแล้ว ทลายโจร ก็หมดแล้วล่ะค่ะหมดแค่นี้ ต้นกวนอิม กวนอิมนะคะเนี่ยอันนี้ก็เป็นต้น
ต้น ยาแก้ปวดฟันของพวกต้นอะไรนะครับ
อ๋อแก้ปวดฟันนะคะ
ล้างไต
อ่าดูแลดูแลตัวเองเบื้องต้นไม่ใช่รักษาเบื้องต้นดูแลตัวเองเบื้องต้นนะคะ ก็ คลิปนี้ก็ ยาว สามนาที ภาพรวมค่ะเพื่อนๆภาพรวมนะคะ
ชื่อต้นอะไรมันก็ไปถามนางตุ้ย
อ๋อ
อันนั้นต้น แก้ปวดฟัน
แค่ปวดฟันเนาะก็แสดงว่าหนูก็เข้าใจผิดมาตลอดสิ นี่นา
นะ
มันมันเขาเรียกว่าอ่ะหนวดฤาษีหรือเปล่าน่าจะใช่อ่ะ
ต้นไหนอ่ะ
ที่ป้าบอกว่ายาไตเนี่ย สวัสดีค่ะ ไอ้ต้นสูงสูงนี่ต้นอะไรนะป้า
ฮะ
เนี่ยต้นเนี่ย
ต้น
นี่นา
นะ
มันมันเขาเรียกว่าอ่ะหนวดฤาษีหรือเปล่าน่าจะใช่อ่ะ
ต้นไหนอ่ะ
ที่ป้าบอกว่ายาไตเนี่ย สมุนไพรโบราณค่ะ นี่ก็สมุนไพรนะ เขาบอกว่าอ่ะ กิน ต้นกวนอิม กวนอิมนะคะเนี่ยอันนี้ก็เป็นต้น
ชื่อต้นอะไรมันก็ไปถามนางตุ้ย
อ๋อ
อันนั้นต้น แก้ปวดฟัน
แค่ปวดฟันเนาะก็แสดงว่าหนูก็เข้าใจผิดมาตลอดสิ พาชมเนาะสวนหย่อมสวนหย่อม สวนหย่อมข้างบ้าน มา ต้นกวนอิม กวนอิมนะคะเนี่ยอันนี้ก็เป็นต้นแล้วก็อ๋ออันนี้กินเกี่ยวกับ ไตเนาะ
ยาไต
ค่ะ
ฟ้าทลายโจร
อันนี้อ๋ออันนี้มันเป็น
ยา นะ
อันนั้น ต้นหูเสือเหรอป้า
เออ
หูเสือเนี่ยเนาะ
หูเสือแล้วต้นต้นสูงนั่นต้นยาไต
อ่า
ต้น ยาแก้ปวดฟันของพวกต้นอะไรนะครับ
อ๋อแก้ปวดฟัน สวัสดีค่ะ ถ่ายให้เพื่อนๆดู มันมีหนามเหรอป้า ไอ้ที่มีหนามนี่คืออะไรอ่ะ
เออน่ะใช่
อ๋อที่เขาอ่า
ต้น ยาแก้ปวดฟันของคนต้นอะไรนะ
อ๋อแก้ปวดฟัน ไอ้ไอ้ต้นสูงๆนี่ต้นอะไรนะป้า
นะ
เนี่ยต้นเนี่ย
ต้น
ต้นนะคะ
น้ำตา
อ่าดูแลดูแลตัวเองเบื้องต้นไม่ใช่รักษาเบื้องต้นดูแลตัวเองเบื้องต้นนะคะ ก็ ถ่ายให้เพื่อนๆดู มันมีหนามเหรอป้า ไอ้ที่มีหนามนี่คืออะไรอ่ะ
เออน่ะใช่
อ๋อที่เขาอ่าอะไรนะเกี่ยวกับมะเร็งเนี่ยมั้งค่ะ อ๋อเป็นยาสมุนไพร สวัสดีค่ะ อะไรนะเกี่ยวกับมะเร็งเนี่ยมั้งค่ะ อ๋อเป็นยาสมุนไพร พาชมเนาะสวนหย่อมสวนหย่อม สวนหย่อมข้างบ้าน มา
ชื่อต้นอะไรมันก็ไปถามนะ